สวัสดี วันนี้ตามรีวิวของคุณน้ำชา มาร์คลาเวนเดอร์นะคะ เห็นเขาหน้าเด็ก ฉันก็อยากหน้าเด็กบ้าง ดูซิ หล่อออกมาสิเป็นจังใด กระปุกแรกจ้า ครบยี่สิบนาทีแล้ว อืม แกจังไดล่ะคุณ <laughs> ว้าว อ๋อ ใสอยู่เด้เธอ เฮ้ย นุ่ม เอามัน มันนุ่มๆเย็นๆ แต่ว่า ลอกยากว่ะ เพราะว่าดิฉันทาบางค่ะ ลอกยากแฮง อ๋อ ก็สิมีจุดด่างดำแน่ นะจ๊ะ แต่ว่ามันนิ่ม อืม หน้านิ่ม นิ่มเลยล่ะ